ปู่อุ้มก่อน
เป็นอันเดียวกันอ๋อไม่เป็นไร
นี่อัญญามาแล้วอัญญามาแล้วปูปู
ปูปู
ปูปูอัญญามา
อัญญา
ไม่ตายแล้วเว้ย
มายืนมองยิ้ม
ปูปูอุ้มไหวไหม
นี่ถ่ายไว้นี่ ผ้าห่มอันนี้ของไอวา
เฮ้ยอัญญาปู่ผ้าห่มมาให้นะ
อัญญา มาอัญญา
นี่ไงตัวอะไร
ไหนเปิดซิ
แกะสิอัญญาแกะสิ
แกะเลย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 มาเอาคุณพ่อแกะให้หน่อย
พ่อนั่งเลยค่ะ
พ่อนั่งเลย
นี่
อ้าวขอบคุณค่ะด้วย
ขอบคุณค่ะ
เมื่อไหร่มันจะเป็นถุงคิวของเรา
โอเค น้องพี่บอกว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวของเรา
เมื่อไหร่จะถึงคิวน้องพี่
เอียงหลบ
เอียงกล้องอัญญานี่เหมียวเหมียวไป
เอาไอ้อัญญา
โอ้ย
จะเอาของ
ไปอยู่กับ
จับปูใส่กระด้ง
กดอ่ะกด
โอ้นี่
โอ้โห
โอ้
ปู่ก็อยากเป็นอันเดียวกันอ๋อไม่เป็นไร
นี่อัญญามาแล้วอัญญามาแล้วปูปู
ปูปู
ปูปูอัญญามา
อัญญา
ไม่ตายแล้วเว้ย
มายืนมองยิ้ม
ปูปูอุ้มไหวไหมเนี่ย ไปไหนนะคะหนู
ยุ่งใช่
เออ
สวัสดีค่ะยัง
คุณปู่เอานี้มาให้ นี่ถ่ายไว้นี่ ผ้าห่มอันนี้ของไอวา
เฮ้ยอัญญาปู่ผ้าห่มมาให้นะ
อัญญา มาอัญญาไหนของอัญญา
อันนี้ค่ะอันนี้
อันไหน
มา
ของอัญญานี่คุณปู่
อุ้มไหวไหมคุณพ่อ
โอ้โห
โอ้อันนี้
นั่นปึ๊ก
นี่ที่อะไร ที่อะไรคะ
ของใครของเขาเลย
นี่ที่อะไร
ใช่ไหมเอาผม
พี่กระต่าย
นอนแล้วห่มไหม
พี่กระต่ายค่ะ
แล้วห่มไหม
อัญญาคนละอันค่ะ
โอ้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะยัง
แกะก่อนดีกว่ามาแกะกันหน่อยอ่ะพ่อนั่งก่อนนั่งก่อน
มา
นั่งก่อนเดี๋ยวพ่อแกะให้พ่อแกะนี้ให้
ดูที่
เอาไหมคะเอาไหมคะ
นี่
เอาไหมเอาไหม
นี่ไงนี่ไง
พี่อย่าเพิ่งคุณปู่ยังไม่ได้ให้ลูกหนูไปรอก่อน
อันนี้
ไปซิอัญญาไปดูซิหาพ่อไปหาพ่อ เดินไปหาพ่อ
โอ้มาให้เลยเดี๋ยวมาห่มนะ
นอนสบายเลย
เออเย็นเย็นไอวาชอบเลย
ขอบคุณค่ะยัง ค่ะ
อัญญานี่ของอัญญาอัญญาของอัญญาอยู่นู่น
อัญญาอัญญาอัญญานี่ของอัญญา
มา
ของอัญญา
ไปเอา
นี่ไงนี่ไงพระองค์นี่ไงเห็น
หนูไปเอาลูกไปเอา
เหมือนกันไหม
นี่ไงเหมือนของพี่เลยเนี่ย
นี่เอาไหมคะ
นี่ไง
แม่
จะเอาอันนี้อะสิ เอาไปเอาผ้าห่มก่อนแล้วถึงได้ของเล่นลูกหนูไปเอาผ้าห่มก่อนไปเอาผ้าห่มก่อนแล้วได้ของเล่น ไม่ได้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 
อันไหนอันไหน
อัญญาอยากได้อันนี้พ่อเอาไปเร็วไปเร็ว อัญญาไปเอาเร็ว
อัญญาขอบคุณค่ะก่อน
ดูที่
ค่
จ้า
ดูดิดูดิดูดิตัวอะไรนี่ไงตัวอะไร
ะ
ไหนเปิดซิเปิดซิ
แกะสิอัญญาแกะสิ
ก็แถวอะไร
แกะเลย
เอาแกะเลยแกะเลยแกะเลยมามามาเอาคุณพ่อแกะให้หน่อย
แกะเลยแกะเลย
พ่อนั่งเลยค่ะ
คุณพ่อนั่งเลยโอ้
เย้
นี่ลูก
อ้าวขอบคุณค่ะด้วย
ขอบคุณค่ะเก่ง
โอ้โห
ต้องฉีกตรงนี้ใช่ไหม
พอดีรอคิว
อ่า
อ่า
โอ้ พ่อ
พอปูไม้
ถูกหรือเปล่าเนี่ย
พ่อต้องมันจะมีที่ดึงอ่ะพ่อ
วุ่นวาย
อันนี้แหละ โอ้ตัวอะไรเนี่ย
อุ้ยปลา
ว้า
โอ้ ว้าว
ปลาเนี่ยปลา
ได้สีฟ้าค่ะ
ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะ
อ๋อปลาแกะเลยลูกแกะเลย
ปลาเอาแกะเลยแบบพ่อแกะให้
ไปไหม นั่นละ
อันนี้อ้าวโว้
โอ้ยยามีหนวดนะมีหนวดด้วยหวาย
ว
ทำไมเหรอ
นี่ไง
กอดกอดกอดกันกอดกันนะ
ระวังนะมันโดนตานะ
ไม่เป็นไรเลยแค่มาก็โอเคแล้ว
นี่นี่นี่
น่ารักบอกกับเราน่ากลัว
ดึงให้
อ๋อเป็นแมวน้ำอัญญาเขาเป็น
โอ
เหมือนกัน
แมวน้
้
นะ
น้องฉันน่ารัก
ำมันเป็นกล่องจุ่ม
กล่องจุ่ม
อ่าอ่าอ่า
โอ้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 
อันนี้ของหนูเอาลูกถือไว้
อุ้ย
โอ้ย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 
ถือไว้
ไม่เอาละจะไปเอาของพี่ละ
อันนี้อะไร ไม่ชอบอันนี้
เอ๊ชอบอันนี้
ชอบอันนี้
อ๋อชอบอันนี้อันนี้นี่ อุ้ยมีหนวดด้วยหนวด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 
แมวน้ำไอ้วามันเป็นแมวน้ำลูก
เอากินข้าวได้ยังไง
อ่า
เดี๋ยว
ปลาปลา
อ่ะปลาปลา
โอ้ยกอดเลย
โอ้ก็
ตัวอะไรนี่ตัวอะไรปลา
ตัวนี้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 
ปลาเหรอหวายดีจังเลย นั่นไง
ก็เลยมันจะเป็นถุงคิวของเรา
เหรอ
โอเค น้องพีบอกว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวของเรา
อ๋อไม่ถึงคิว เมื่อไหร่จะถึงคิวน้องพี
คิว
อ่ะให้ปู่นั่งให้ปู่นั่งก่อน
น้องพีหน่อยคิวน้องพี
เอามา
ให้ปู่ให้ปู่ให้หน่อย
น้องพี่ขอบคุณครับหล่อๆด้วยนะลูกขอบคุณครับหล่อๆด้วยนะ
ฮะ โอ้โห อันนี้ของใครเอานี่เลยฮะ
จะไม่อยากเอาแรปเตอร์
แรปเตอร์
แรปเตอร์
ขอบคุณคุณปู่
อ๋อพี่พีเขาชอบตัว
อัน
ก่อน
นี้
นี้ของหนูโอ้เอาเลย
ครับขอบคุณครับหล่อๆสิลูก
ดูสิ
พูดด้วยขอบคุณครับ
ใจเย็นๆว้าว
ครับ อันนี้ของหนู
พ่อต้องใช้อุปกรณ์แกะ
ฮะ
โอ้โห
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวให้ปนจิต
คุณพ่อขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวกัน
ไซส์มันกำลังน่ารัก
ไหนสาว
เกี่ยวเขาอยาก
ไดโนเสาร์ร้องไงไดโนเสาร์ร้องไง
ไอวาทวงเสาเสา
โอ้ ครับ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 
มันนี้
หลานสาว
อันนี้มันไม่ใช่ไทรเซราทอปส์ไม่ชอบไดโนเสาร์นี้
เขาชื่ออะไร เขาชื่ออะไรอ่ะ
แล้วนี่มันชื่ออะไรลูก
ชอบกันใหญ่เลยสนุกเลย
ไทรเซราทอปส์
นั่นเกาะคอเลยเกาะคอปู่เลยไหม
พี่ทีแต่เขาขยับได้นะ
เพราะอาหารเขาได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
เหรอ เย็นๆลูก
อ้าวห่างเขาอ๋ออยู่ข้างใน
ไม่ได้ของเอาเลยเว้ย
แกะไงเนี่ย
ฮะ
เอาสาวร้องไงสาวร้องไงร้องก่อน
อันนั้นคือเขาโอเคไหมหรือเขาจะไปเอาเพื่อนเล่นเนี่ยปล่อยเขา
รอ
เป็น introvert คนโน้นอะ
ใช่แต่ว่าไม่ได้เขียนมาให้ไม่ได้เขียนมาให้ ไม่ของ
ครับครับครับ
เดี๋ยวเขียนว่าพ่อมาให้
ครับพ่อหา
อะไรอย่างเงี้ย
เขาอะ
เขียนมาเขียนมา
ผ่านยังไงลูก
นี่ไงพ่อเอาให้อยู่
ถ่ายมันก็ไม่รู้จะสีเขาจะถูกใจหรือเปล่าแต่พยายามเอาสีน้ำเงินให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
วันนั่งข้างบนลูก
อันนี้เหมือนจะบอกน้อง
อ้วนยืนเลยอ้วนยืน
แล้วก็เหมือนกับของ
หาเขาแล้ว
นั่งกับคุณปู่สิ
เนี้ยใช่ไหม
พ่อเขาเลย ครับครับทุกคนมีหมดเนี่ยหนูก็ได้ไหมของหนู เออเนาะ
สาว อยากเลี้ยงไดโนเสาร์
ปลา
อาปลา
ไหนหนวดมันนะหนวดตรงไหน นี่มีขนนะมีไหม โอ้ไม่มี
ปลาอยู่นี่
ว้าว
มันเที่ยวไหมพ่อ
เออ
มีเสียงด้วย
ได้แล้วสบายแล้ว
สบายแล้วชอบมากครับขอบคุณนะครับ มาถ่ายรูปรวมกันแล้วสักทีแล้วกันเนาะ
ได้
เอาอะไรให้นะพี่เอาปลาให้พ่อดู
ใครมาใครมา
ไอ้วะ
น้องพีไปแล้ว
คุณปู่ไหวไหมคะ
คุณปู่ชอบเลยสองข้าง
โอเคโอ้โหอันนี้ถ่ายก่อนเลยถ่ายก่อนเลย ไอ้ว่านี่ไอ้ว่าถือนี่ก่อน
จ้าเอ อันนี้หน่อยค่ะ
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนเดี๋ยวนี้ให้ยิ้มหวานก่อน อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะ
น่ารัก
เออเอาละ
มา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 
มาเอียงทางนี้แล้วนะเนี่ย
เออทุกคนเขาเอียงหลบ
เอียงกล้อง
อัญญานี่เหมียวเหมียวไป
เอาไอ้อัญญา
โอ้เอ้ย
ไปอยู่กับ
จับปูใส่กระด้ง
โอเค
ขอบคุณครับพ่อ
ไปแล้วปูไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่กลัวแล้วลูกไม่กลัวแล้ว เออ
กินเก่งไม่
อ้าว
โอ้โห
มาไหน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 จุ๊บป่ะ
จุ๊บคุณตากันนะโบให้
ให้พ่อมี TikTok
โอ้โห
กอดด้วยได้ไหมคะ กอดด้วยได้ไหม
ทำทั้งหมดเพื่อของกินใช่ไหมลูกที่ทำเนี่ยปลา
ใครให้ใครให้ปลาใครให้ คนไหนให้ปลา
ได้ไหม
ใช่คุณตา
ไปกินน้องพีวิ่งมากอดแล้วด้วยนะ ไม่ได้ถ่ายไว้
ด้วยจุ๊บด้วย
น้องพี่
อันนี้ใครให้คะ
กอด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 
โอ้นี่
โอ้โห
โอ้
ก็อยาก
ไอ้อุ้มด้วย โอเคโอเคโอเค
น้องพี่จุงปู่ไปขึ้นรถ
บ๊ายบายครับ
ได้ครับ
ไปอยู่ข้างนู้นละ
ตามดูดิ
ไปอ่ะ อ้าวไม่ไปเหรอ
สวัสดีครับ
ไปไฟไปไฟคุณปู่ทีดิ
ขาดได้ไงอ่ะขาดไฟปู่นะ
อะไรเนี่ยไป
บ๊ายบายคุณปู่สวัสดีค่ะ
ไปไฟไปคุณปู่มา
ไปเลยค่ะ
เก่งจังเลย
น่าตีเลยมา
ไอวาไอวาไฟ
ไปเลย
อาถือไป
โอเคครับ
คุณปู่ขับบ้านนะ คุณปู่มาใหม่นะ โอ้โหกอดใหญ่เลยโอ้โห ชอบไหมคะ จุ๊บๆเลย คุณปู่ให้ปลามาใช่ไหม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย